ห้องนี้อารมณ์แบบของเก่าครับ เมืองเก่าอ๋อนี่เป็นเมืองเก่าภูเก็ตนะเนี่ย นี่หอนาฬิกาที่ผมจำได้เมืองเก่าภูเก็ต เราเคยไปเที่ยวมาแล้วด้วยสวยมากที่นี่ แล้วก็เป็นตุ๊กตุ๊กครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ย ใครเป็นคนสร้างนะแล้วก็สร้างครั้งแรกคือเมื่อไหร่นะ แต่ต้องยอมรับว่า สร้างดีไซน์ได้เท่มากมายเลยครับ เดินมาโซนนี้เราเจอเข้ากับภาพเขียนครับ โอ้สวยงามนะครับก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นฝีมือของแวนโก๊ะเหมือนกันนะฮะ ถ้าจะหายากอยู่ถ้าจะเป็นฝีมือของโก๊ะตี๋อาจจะหาง่ายกว่า ไปกันต่อ ว้าวมุมนี้มุมเด็ดนะฮะตอนที่เราเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกำแพงฟ้าๆแต่เรามองไม่เห็นครับ พอเราผ่านประตูตรงนี้มา ว้าว เป็นแบบทะลุทะลวงครับคุณโอ้ อะไรวะเนี่ย นี่ดีไซน์ดีครับผมชอบเลย ช่วงเวลานี้เราขึ้นมาชั้นที่3แล้ว มองไปด้านล่างก็คือชั้น2นะฮะ ถือว่ากว้างอยู่นะที่เนี่ยนะ เดินผ่านอันนี้ไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาพิงกันนั้นป่ะ ถูกต้อง เราทะลุผ่านเขาพิงกันไปเลย ทำเหมือนเลยนะ นี่อะไรเอ่ยห้องนี้ ห้องจำลองแผ่นดินไหวอะครับ ให้กดสีฟ้า1ครั้ง
หนึ่งในเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งสำคัญของประเทศไทย คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พศ 2549 ได้เคยเกิดแผ่นดินไหวที่อำเภอแม่ริม
ตอนนี้ พื้นสั่นแล้วครับ
ขนาด 5.1 แมกนิจูด
เพราะเป็นการจำลองเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะฮะ
ซึ่งทำให้อาคารบางหลังในบริเวณใกล้เคียงเกิดความเสียหาย
โอ้โห
และเป็นความเสียหายที่ไม่รุนแรง
แม่งสั่นโคตรอ่ะ
เพราะแผ่นดินไหวมีขนาดเล็ก
นี่คือประมาณระดับ
ดังนั้นในอนาคต
3ฮะ
อาจเกิดแผ่นดิน
ก็ดีนะเป็นการให้เราได้รู้เลยว่า อาการอย่างเงี้ยคืออาการของแผ่นดินไหวนะฮะเราจะได้
เราลองมาสัมผัสเหตุการณ์แผ่นดินไหวจริงๆกันดูหน่อยนะ
ระวังตัวได้ทันนะ หมดเวลาเรียนแล้วครับไม่ใช่ครับผมแผ่นดินไหวมาแล้วจ้ะของจริงแล้ว โอ้สั่นเลยฮะ โหระดับ3นี้เอาเรื่องว่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ
นะเรียบร้อยครับผม มานวดขากันตรงนี้นะครับไม่ใช่ครับผมมาทดสอบแผ่นดินไหวกันนะ <laughs> นวดขาอะไร เดินมาโซนถัดไปเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ วิวัฒนาการของมนุษย์ละมั้งเนี่ย สิงสาราสัตว์ ต่างๆนะฮะ เพื่อนกันแพนด้าสิงโต ประมาณนั้นเลย โอ้ พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าวิธีออกจากที่นี่ก็คือให้เราทะลุผ่านองค์พระไปเลย